เออมาแรกจะมาเอาเราไปรอบ้านเพิ่นมาแล้วเป็นยังไงจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย เป็นหยัง
มากินหมกหม้อเด้อ หมกหม้อหมกหม้อ
โอ้เออก็ดีแล้วมาแรก
จัดจัด
เดี๋ยวมาแรกมาหมกหมอ
ครับ
มันจะได้กินมาเลยเนี่ย
ฮะ
มันมันจะได้กินมา
ได้กินอยู่แต่ไม่ได้กินง่าย หมายถึงสิสิมาวันสิ
โอ้จังเสียงกับหม้อมาแล้วครับว่ากินเขาใส่ก่อนตามผมหม้อมาแล้วผมไม่ได้กินมันดอกผมส่งแล้ว ได้กินเขาครับเอ้ยกินเขายังไงซุปน้ำไหม้ กับย่ำ สุดท้าย
ใครว่ากินอะไรไอ้เขาจะได้กินบางเที่ยงนี่นี่มือเสาร์บ่ได้เลย จอดจะสิออกข้างก็
ไม่ไหวบ่ไหวอยู่อยู่บ้านเฮียบ่ไหว
บ่ไหวแนวเลย
โอ้ทีมงานหลายหมด
อืมทีมงานหลายเพื่อนเพื่อนเยอะ
มีมีหลายคนใดกับ กับเมื่อที่เราเฮีย ย่างไป
สังคมมันวะ
สังคม
มือหนึงผู้หนึงอยากมือหนึงผู้หนึงอยาก
เรียนครับ
ซุ่มที่เหลือบ่บ่ได้อยากก็ต้องกินนำกัน
พ่อเลยเฮีย บางมือ จบอยู่รวมมาที่นี่
อืม
อันตรายพ่อ โอ้
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอางานออกกัน
งานใหญ่เว้ย
มันสามกว่าไหมอยู่นี่
สามตัวเลยแสดงว่าคนน้ำดีนี่เป็นยังไง
มาเด้อมาเด้อ
บ้านตำรวจมาตำรวจไปทางนี้ไอ้บ่
มันไปนอนบ้านผู้สาว
ไม่ นอนในบ้านผู้สาว
นอนตัวเขามีผู้สาว
สาวนอนไปในบ้านผู้สาว
นอนแล้วเขาไปนอนหลายเที่ยแล้ว
ฮะ
เขาไปนอนหลายเที่ยแล้ว
แย่อยู่
ยังไงก็ได้ร้านไปเจ้า
เนี่ย ตัวภาพเฮ็ดว่ะ
บ่ละข่อยนอนบ้านข่อยเด้อ
น้ำเย็น
ไปไปไอ้บอยกับบ่บอกเพิ่นเนาะ
เอาอย่าง
สวัสดีครับ
เอ้ยป้ามึง
ผมไปบ่ได้แล้วครับผมกินเหล้าดูว่า
อืมไปใส่
เชียวเดียว
พอเขาบ่กิน
อ๋อ แล้วเข้ากับพวกนายได้กินเนี่ยครับ
เอาก็บ่กินตอนหน้าเพิ่น เอากินเป็นโอกาสนี่นะงานบุญงานงานสำคัญ สำคัญทุกโอกาส
ไอ้บอยงานแต่งขอ รีบสนามนะครับ
มีสนามบ่น้องกูบ่
ผมอยาก พอพอผมอยากเรียนน้ำ
สายอยู่หน้าไอ้มีหลายหน่วยอยู่
เออซุปบักบอลแล้วลงก่อนเลยมาไว้มาไว้ มูบ่มือนั่นไปยังไง
ไม่ได้
ไปบ้านดอนเขาเจะถามเอาเพลงร้องเพลงอยู่บ้านดอนที่กัน มาบ้านเข้าบ้านที่สบายเลย เอาแง่เพลงที่แดงลงสู้
ใส่เครื่องแกงลงมาผัดกับผัดกับน้ำ
ผมแพ้แล้ว
เครื่องแกงเราประกอบไปด้วย
มวนดิ
ตะไคร้ข่า
ตอนนั้นยังเป็นหน่อยคือว่า
กระเทียมพริกไทย
แต่ว่าผมจับ
อ่า
ไม่ตามอย่างนี้เด้ออยู่เป็นหน่อย
ไก่มาลงเลย ไก่เฮา
ตอนอยู่ที่ตอนนี้เนี่ย
ไก่แม่สาวแม่ไข่เนาะครับ มีพวงไข่บ่
อย่างนี้มันเพื่อแต่ว่าก็ไงถึงเสียกัน เลยมาตอน มันจะเรื่อง
เติมน้ำได้ไหมครับ น้ำล้างครก หอมดี เดี๋ยวใส่น้ำตุ๋นทิ้งไว้เลยครับบัดนี้กะว่าให้มันสีเปื่อยๆจักหน่อย เราจะมาปรุง เอามันสุกแล้วครับบัดนี้เราสิเริ่มปรุงแล้วครับ ผงชูรสครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย
ปลาไว้
ก็บ่หลายปานใดดอก เพิ่มครับพี่
ปลา
รสดีครับ นี่ นี่ เนี่ยเสียแท้ ซีอิ๊วขาวครับ ถือกันดีแท้ครับไก่นี่ ถ้าพี่ตับพุงแล้วท่านพี่
คนละสูตร คนละเมนู เป็นอะไร
เอาครับใส่เลือดครับบัด เลือดไก่ ใบมะกรูดครับ ตามด้วยใบกะเพราครับ หลายๆเลย
อันมันไม่ได้หรอก
เพิ่มความเผ็ดร้อน นะครับบัดได้การแล้ว ตักไปกินกันเลย
เรียนด้วยเราหมดแล้ว
เราไปมืออื่นปะอืมเออให้เราเนี่ย
โอเคหยุดได้ก็ได้
เชื่อมันหลาย
ครับผม
ถ้าไปไป
ไปไปหาส่วนไหมเนี่ย
อืมไม่พัง
อยู่ในกระตาพี่
แค่อยากให้ผม
มันใหญ่ตัวกินเนี่ย
เนาะอยากให้ผมกินนะ
ตัวต้องกินนะ
มีเปียกบนนี้เฮีย
เป็นหนังเนาะบ่แข็ง นำเลย
อืมเข้ากันขนาดข้าวนอนเผ็ด
ก็ไปซุปเป็นเป็นหนังอีดี
เที่ยงบลูกออกออกแม่ออย
หอนเนาะอืม อืมเนาะแม่ยืนเลย เอาเฮ็ดงานหมดเลยที่ไหนมันก็
ครับ
เมื่อเหรอลูก พ่อได้ใส่ก็เอา
จักหน่อยก็ออก
อืม
เอาไป
เจ้าชายก็ออก
ได้วันบ่ เล่นนอกบ่
เนี่ยไปนอนแล้วมันไปเห็นกัน
ไปแล้ว
ไปไปนอกกูละ
โอ
สามปีมาจะห้นึ่ง
ย มิดซี
เอามาได้ผู้หญิง
เก้าอี้
ว่าสามจ้าเขียงบ้านได้ยกแอกผายกับเมียว่าสามยังเสียก็ได้เนี่ยก็ได้
เอาบอกกับเราเถอะเรา ว่าจุดที่เงี้ยแตก ตลกกันนะ
คำคำมันนางที่พูดแต่นางแก้ฟ้าเบียร์เด่นไม่ได้เมา เมียว่าเป็นนอนต่อไป เมียนอนต่อไป
เนี่ยนี่ว่า เพราะใครรู้สึกนั่นเราก็บ่เมาเราก็จะเมียก่อนผัว แต่ว่าที่หลังจะต้องกินให้เมาก่อนผัวเจ้าผัวเจ้าจึงบ่เมาอ่ะ คืองานหมกไฟเอ็นบ่นั่นดอก
อืม
เมียเมาก่อนผัวแม่ผัวพากันนั่งเบิ่งแม่
ไปบ้านอื่นเลยเหรอ
นั่งเบิ่งกันเนาะ
อยู่บ้านเฮาจ้างแต่เรา
เอาเมียแม่
อ๋อ
อยู่บ้านเฮาเราบ่สนไง
ก็ว่าไผเนาะ
อืม
กินเราเนาะ ว่าอยากกลับบ้านนะครับ
บักน้ำซุปกินบักน้ำซุปยังเมาเลยเจ้
ทั้งกินทั้งไหลเห็นบ่อัน
ครับแฮ่งกินแฮ่งม่วนไปหน้า
เพิ่นน่ะกินทุกมื้อ
โอ้เอ้เพิ่นเก่งเก่งเก่ง
บ่เพิ่นเนาะ
กินได้ซุมื้อ
กินแล้วไปนอนเนี่ยสองขวด
บ่บ่สู้เลาดอกเอ้เพิ่น
มันกินเป็นยา
อืมบางมื้อขวดหนึ่ง ผัวมา แม่นติดหรือแม่นตั้งกินนั่นผัวถาม เอ้ากูกินมันเป็นหยังล่ะ
ด่ากันอีก
กินคืออยากไหม
เออมันแบบว่า คำมันคือแบบคือสิมีแห้งมันเมื่อยเฮ็ดเวียกแม่ยาย
อืมเขาเอิ้นติด
มันมา
โอ้คันกินแล้วเฮ็ดงานได้น่ะกินเลยครับมันมันส่ำให้เฮ็ดให้เรามีแรง
คันมันนั่นก็ บ่ คือเฮาเฮ็ดเฮาเฮาบ่ได้กินตอนเฮ็ดงานแม่น้องอันคือเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมายามมื้อแลงจั่งซี้
สองขวดจะกินเกินนี่ครับ
อืม บ่เทื่อละป๋องจั่งซี้แหมบ่แม่นว่าเป็นขวดเดะเทื่อละป๋อง
แม่นครับแม่นแม่นกินเทื่อละป๋องแม่นนะ
อยู่นาน่ะเทื่อละป๋องลางเทื่อขวดหนึ่งนั่น
คัน คัน
กินน้อยๆเป็นยากินหลายเป็นบ้า
เออ บัดทีนี้
แม่นคือว่า
ไม่บอกเลยว่า จักได้เป็นบ้าบัดนี้กินแล้วเสียที่มันกินข้าวแซ่บกว่ายาย
แม่นเจริญอาหารคือว่านะครับ
จนเลือดอาหารอ้วนเด้อ
เพราะวิจัยออกมาว่าสองร้อยมิลลิลิตรต่อวัน ประมาณแก้ว
เป็นยาครับ
แก้วหนึ่งห้อง
อืม
เป็นยา
เดี๋ยวบัดซุ่มหมออยากให้กินบัด ซุ่มจะจ่อยจะเป็นความดันนะหมออยากให้กินกินบ่ได้
ถ้าย่างอยู่ที่ว่าเตียงบ่ปูใช่
เออนี่แหละสาเหตุที่เริ่มกินนี่แหละ
นั่นเลยครับ
หมอจะกี่ว่าเป็นตะกี้มันเป็นมักมักเป็นวินเป็นหยังไงนะ
อ๋อ
ความดันต่ำ
วิงเวียนอยู่ความดันต่ำ
หน้ามืด
อืม
หมอว่ากินเบียร์มื้อละสองเนี่ยซอยได้
ความดันสูงกินได้บ่
ให้เราเศร้าไว้เลย
ได้กินลวง แล้วก็บ่เป็นวินอีกจักเดียวบัดนี้
ลิ้น
นี่ตลับเลยมา
วินนั้นยังมื้อเช้า
ลิ้นยามมื้อเช้า
เมาค้าง
ก็บ่แม่นผลเนาะสมอ
แต่กี้ แต่กี้ส่ำบักหมอนี่พอกินได้เลยส่ำหมอนี่ กินแบบ แต่กี้ไอ้บอยมันกินโต้รุ่งบ่ครับ
กินไปบ่เลี้ยงจักบาทหรอก
มันก็ม่วนดีล่ะ
มันก็แบบนึงชีวิตอีก
ใส่ให้คุ้มครับ
ชีวิตชีวิตแต่ละหม่องบ่คือกันเด้อัน
แม่นครับอยู่นำสิ่งแบบ
อยู่หม่องนี้เป็นแบบนึงสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นแบบนึง
เอาไปแม่คันผมรับประกันเลยผู้ใดนี่ไปอยู่จั่งอยู่กับฝรั่งนี่ผมว่าต้องเว้าฝรั่งได้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ จากที่บ่ได้ได้เบิดเด้
ครับจากที่บ่ได้ก็อ่านบ่ออกเลยผมว่า <laughs> เพราะว่าทุกคนมันมีการเอาตัวรอด
มันได้ยินดูจ้ะ
ครับ
ไข่แม่ไข่แต่มันบ่เปื่อยปานใด
มันบ่เปื่อย
มันจะแห้ง
อืม น้ำมันงวดแล้วมันก็เลยโซ
น้ำ
อีเติมใหม่มันสิบ่แซ่บ
ว่าน่าลืมกินตอนคันนั้นไหม
อืมทุกคนกินสองถ้วยยายตุ๋ยกับอันที่นี่อีตู่ว่า
มันจะว่าเป็นของหมัก
ยายมันเจ้าเพิ่งเอากระคันแล้วกินรสสูตร
มันจะว่าเป็นของหมัก
แต่ปานนั้นกันกินน้ำข่อยเสยซึ่งแต่เมาบ่เมา
ต้องซื้อหมอน หมอนแรงดันบ่เมื่อไหร่ มันเจอไป
หมออบหนักอืม
ไก่อ่อนเนี่ย กินอยู่โอ้อ่อนอยู่ไข่กับอ่อน
อืมแล้วใครกับวัน
ไข่กับ ไข่เยอะไป
มันไปหาน้องหาฟ้าแม่ไปกินข้าวหาโลด
อืม
มามาแม่แม่
อืม
โอ้ยมันก็อยู่กับเหล่าเพื่อนกันบ่อยๆแล้วครับ กินนี่กันครับเรา ไอ้บ่อยซ่อง่ายป่ะครับ
ใช่ยัง
ซ่อเราครับ
ไอ้บอยไอ้บอย
บริการบริการไหนเจอเลย
ไอ้บอยแต่งไอ้บอยแต่งงานล่ะ
<laughs> บ่ได้ ยาด
มันถึงจะยก
อืม
เรื่องยากเรื่องยาก เด็กเศร้าตัว
บ่ได้กินซุมื้อแล้วมัน
เศร้าอยู่
เพิ่นสิเพิ่นสิรู้สึกว่ามีรายจ่ายหลาย
เศร้า
อืม
เศร้าสื่อ
เราสื่อเสียกินน้ำมูลมาครับ
อืม คือมีคนสื่อกินกินเนาะ
ว้าวยำเมากับซื้อเยอะ เบอร์แรกแม่นอยู่ครับ
บ่มากบ่มาก
มีเงินกับของเดียว
เขาสิเว้าเจ้าของเหรอ
เอามากไป
ว่าอีหลีไอ้บ่อยไปหามาไหนคือเก่าให้คนเมา เสียผม
พอเอาก็ได้สิ
แม่นฮะ
มึงเห็นหน้าตัวบ่บุญบุญเดือนสี่ปีได้แห่พระเวท
อืม
มือรุ่นมากนั่น ร้านถามอันไปร้านได้เขาถามสุดา บ่มีเงินดอกยาย
ค่ะมันมาอยู่บ้านเฮาใหม่ๆ
โอ้ยปวดแล้ว
น่าไปเบิ่งหมอลำอยู่วัดมันจังซี่ล่ะมันเฮ็ดไปไกลๆอันพอแน่บ่นะ
อืม อืม
น่าจกให้ใบแล้วล่ะ